สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสองนะคะ โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัยค่ะ วันนี้นะคะครูยุ้ยก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรับชมสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะ เด็กๆว่าจะเป็นที่ไหนนะ วันนี้คุณครูยุ้ยจะพาไปเที่ยวนะคะ อ่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆต้องรู้ก่อนว่าเราเรียนในหน่วยของโรงเรียนของเราค่ะไหนเด็กๆพูดตามครูสิคะ โรงเรียนของเรา เก่งมากค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนในหน่วยโรงเรียนของเราค่ะ โรงเรียนของเรามีอะไรให้รับชมบ้างคุณครูยุ้ยจะพาไปเที่ยว ไปกันเลยค่ะ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะว่าอาคารเรียนของเราเป็นอาคารเรียนสีอะไรคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ถูกต้องค่ะ อาคารเรียนของเรานะคะ คืออาคารเรียนสีเขียวนะคะรั้วรอบขอบชิดแบบนี้นะคะ ในอาคารนี้ก็จะมีอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามนะคะ ส่วนข้างๆนะคะ อาคารข้างๆของเราก็จะเป็นอาคารของพี่ๆปหนึ่งปสองแล้วก็ปสามนะคะ ในอาคารนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องคหกรรมสำหรับทำอาหารนะคะ เรียนทำอาหารเรียนทำขนมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ตึกสีส้มตึกใหญ่ตึกนี้เลยค่ะ ที่อยู่หลังเสาธงนะคะ ตึกนี้จะเป็นตึกเรียนของพี่ๆปสี่ ปห้า แล้วก็ปหก และในตึกนี้นะคะ ก็จะมีห้องท่านผู้อำนวยการ ห้องธุรการ ห้องประชุม ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ห้องพยาบาล อยู่บนตึกนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ อาคารสีฟ้านะคะ อาคารสีฟ้าจะเป็นอาคารของพี่ๆมัธยม ซึ่งในอาคารนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่มัธยม มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่สอง มัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ เรียนอยู่ที่อาคารสีฟ้านี้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามีท่านผู้อำนวยการหนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ครบชั้นเรียนเลย แล้วก็ครบตามรายวิชาที่เด็กๆจะได้เรียนด้วยนะคะ รวมไปถึงเรามีนักเรียนนะคะ สามร้อยกว่าคนนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนของเรา ซึ่งเราก็จะมีพี่ๆนะคะ มีน้องๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะมีภารโรงหนึ่งคนค่ะ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ซึ่งห้องนี้นะคะ เด็กๆอนุบาลก็จะได้ขึ้นไปเรียนด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมีห้องพยาบาล นะคะ ห้องสมุดไว้หาความรู้ด้วยนะคะ และโรงเรียนของเรายังมีแหล่งเรียนรู้มากมายเลย แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแปลงนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพ่อพอเพียง ที่เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา มีกำแพงนก มีกบ มีปลา ไว้เด็กๆมาโรงเรียนและเดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะพาไปเที่ยวชมนะคะ ส่วนกิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆทบทวนชื่อของตัวเอง โดยบอกชื่อจริง นามสกุล แล้วก็ชื่อเล่นของตัวเองนะคะ ยังจำได้อยู่หรือเปล่า เด็กๆต้องจำชื่อและนามสกุลรวมถึงชื่อเล่นตัวเองให้ได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่เด็กๆจะต้องบอกคุณครูก็คือให้เด็กๆนะคะ บอกชื่อโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราชื่อว่า โรงเรียนวัดไผ่ล้อม อินทอุทัย เด็กๆพูดตามสิคะ โรงเรียนวัดไผ่ล้อม อินทอุทัย โอเคนะคะ เก่งมาก ตรงนี้นะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ ตอนที่เด็กๆบอกชื่อจริง บอกนามสกุล แล้วก็บอกชื่อเล่น รวมถึงบอกชื่อโรงเรียนของเรา แล้วอัดเป็นวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูยุ้ยในไลน์กลุ่มอนุบาลสอง แล้วครูยุ้ยจะรอชมนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูยุ้ยให้ไป ทำสวยๆ ถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูยุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ